สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ รายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ ไปทุกที่ไปทั่วทิศไปทั่วไทยได้พาท่านผู้ชมมาที่ค่าย สมเด็จพระนเรศวรหรือว่า
สถูปนะครับ
สถูป
สถูปพระนเรศวร
วันนี้เรามากับพี่สมจิตนะครับซึ่งเป็นพี่ชายคนหนึ่งของผมที่มาเชียงใหม่ที่ไรนะพามาเที่ยวทุกที่ไปทุกที่ไปทั่วทิศเหมือนกันตรงไหนที่มีที่เที่ยวพาไปหมดใช่ไหม
ครับตามประวัตินะครับคร่าวๆนะครับค่ายสมเด็จพระนเรศวรตรงนี้
ครับ
ก็มีบอกว่าพระนเรศวรสมเด็จยกทัพไปประเทศพม่านะครับแล้วก็
อ่าฮะ
มาสิ้นพระชนอยู่ตรงนี้
อ๋อที่จนตรงนี้
ครับครับ
ก็เลยตรงนี้เขาเรียกว่า
เป็นเรียกสถูปพระนเรศวรค่ายหลวงนะครับ
ค่ายหลวงประทับสมเด็จพระนเรศวร
ค่ายจำลองนะฮะ
อ๋อจำลอง
ค่ายหลวงที่ประทับสมเด็จพระนเรศวรจำลอง
ครับ
นะฮะนี่คือจะจำลอง
สร้างขึ้น
สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองเหตุการณ์ต่างๆ
ครับผม
สมัยโบราณ
เขาบอกว่าในคราวเสด็จยากราทัพเมืองงายเมืองงายเหรอ
อังวะ นะฮะอันนี้คือเมืองงาย
ไปสู่เมืองอังวะ
ครับ
เมื่อปีพศสองหนึ่งสี่เจ็ดถึงสองหนึ่ง สี่แปด
ครับครับมาประชวน
นะครับ ประชวรระหว่างทาง และเสด็จสวรรคต
ที่เมืองหางเสียก่อน
ค่ายนี้จำลองว่ากรมศิลปากรจัดขึ้นในวาระ โอกาสนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถเสด็จมาประกอบพิธีบวงสรวง และเปิด พระสถูปเจดีย์ใช่ไหม
ใช่ครับ นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติ ย่อยๆ
เขาย่อยนะครับ
เอ่อด้านนี้ด้านนี้เป็นทางเข้าใช่ไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวนี้จะพาไปชมเป็น ที่จำลองนะฮะ
ดูว่าเป็นค่ายเหมือนจำลองมาเหมือนค่ายจริงเลยนะพี่
ครับค่ายจริงแต่ย่อย่อส่วนลงมา
เหมือนเป็นค่ายหนึ่ง
ครับอันนี้คือคือคือถ้าจำลองมาเขาเรียกว่า อันนี้นะจะเห็นป้ายนะครับว่าค่ายหลวงสมเด็จพระนเรศวร นะฮะอันนี้ คือเป็นค่ายใหญ่
นี่ก็เป็นทางขึ้น
ครับ
ค่ายกรุณาถอดรองเท้าด้านหลังเอ๊ะทำไมทำไมมีไก่เยอะ
ก็ตามความเป็นมาอันนี้ก็คงจะเป็น ไก่ครับว่าไก่พม่านะฮะสมัยก่อนก็คงจะ กีฬาชนไก่เนี่ยคงจะชอบแล้วมั้งนะ
อืม
ครับครับเชิญมาข้างในนะครับ ครับอันนี้เป็นรูป พระรูปนะครับของ พระสมเด็จพระนเรศวร อันนี้คือเป็นรูปของท่านสมเด็จพระสุพรรณกัญญานะครับ
อ๋อ
ส่วนตรงกลางนี้นะครับก็ตามนี้เป็น
เป็น
รูปของพระบาทสมเด็จ เรียกว่าพระนเรศวร
อ๋อครับแล้วด้านองค์นี้องค์นี้
ครับครับ องค์นี้นะครับ
เป็นพระเอกาทศรส
ครับครับคืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าคนที่มาบวงสรวงหรือแก้บนหรือขออะไรสักอย่าง
อืม
ก็จะนำพวกสัตราวุธต่างๆนะครับมาถวายอย่างที่เห็นนี่นะครับ
อ๋อ อ๋อนี่แหละที่ที่เขามาถวาย
ครับ กลับมาถวายนะครับ
โอ้เป็นดาบสวยมากเลย
ครับเป็นดาบสวยนะฮะ ครับอันนี้คือพามาชมนะครับเรียกว่าห้องสักการุธนะครับสมัยโบราณ นะฮะจะมีดาบคืออาวุธสมัยโบราณนะครับมีดาบมีอย่างนี้ฮะมีง้าวนะครับแล้วก็ ลักษณะนี้นะครับ คือจำลองมาให้ชมนะครับเป็นหลายๆอย่าง ว่าอาวุธโบราณเรามีอะไรบ้างนะฮะมีดาบ
ดาบสองคม
นะครับดาบครับอันนี้ทำสวยงามมากนะครับแกะลายสลักด้วยนะ ครับฝั่งนี้ก็เยอะนะฮะ นะครับ เต็มไปหมดนะครับ อันนี้เก่านะ
อืม
ครับอันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นงาช้างนะครับแกะสลัก ครับสำหรับห้องนี้เขาเรียกว่าห้องถวายเครื่องสักการะนะครับว่ามีประชาชนมาขอพรจากพระองค์ดำท่านเมื่อสำเร็จผลแล้วก็จะ แล้วแต่ความได้คิดว่าจะถวายช้างกี่เชือกช้างแกะสลักนะครับก็จะ เอามาวางไว้อย่างนี้ฮะท่าน แต่ส่วนมากจะไปเอาไปที่สถูปก่อนนะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บเอามาเอาไว้ตรงนี้ต่อนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกผ้ามาลาสมัยโบราณเนาะจำลองมานะครับ นะครับ เป็นรูปช้างนะครับรูปไก่ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระนเรศวรท่านนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับเรียกว่าเป็นห้องของ พี่นางสุพรรณกัลยานะครับ ส่วน ชุดต่างๆที่นี่เขาเอามาถวายนะครับมาเอามาถวาย ตาม ที่ต่างๆที่แฝงอยู่นะครับโดยการที่ว่าบนบานศาลกล่าวตามความเชื่อถือของคนไทยเรา เมื่อสำเร็จผลแล้วก็นำชุดต่างๆที่สวยงามนะครับเอามาถวายท่าน นะครับ กรอนหรือเป็น เขาเรียกว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่มอบแด่ลูกหลานเหรียญไทยนะครับ มีข้อความที่เขียนว่า อันอังคารสังขารของกูนี้บัดนี้ผ่านสี่ร้อยกว่าปีหามีไม่ ถึงกายกูตัวกูจะจากไปวิญญาณไซยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้ หรือมิใช่ที่กูช่วยให้ลูกหลานบัดนี้เหลนหลนอยู่สุขมานาน ถึงปาดปราณยังอยู่คู่พวกมึง กู้กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ถึงตัวตายไปรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน ปฏิทานนี่มิเลือนถึงสิ้นปราณแผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้มันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้นเพราะเหตุกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนา กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือดแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดลมไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เองอันนี้พี่น้องคนไทยเราทุกคนนะครับก็ควรจะระลึกถึงนะครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่กอบกู้ผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลานทั่วไปเราอย่าแบ่งแยกสีกันเลยครับมาสามัคคีกันไว้เถอะไหนๆก็ไทยเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับที่เราพาท่านผู้ชมได้เที่ยวชมบรรยากาศ
สถานที่นะครับท่องเที่ยวหลายๆที่แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้คือเป็นสถูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ที่เขาเรียกว่าเมืองงายอำเภอเชียงดาวนะครับ ก็เป็นหลายร้อยปีแล้วครับที่ทำออกมาคือสมัยก่อนเนี้ย พระนเรศวรมหาราชได้ยกทัพไปที่พม่าตามตำราแล้วก็ไปสิ้นที่สิ้นชีวิตที่เมืองหางแล้วก็เอาพระศพกลับมาอยู่ตรงนี้
นี่เป็นที่เก็บกระดูกหรือว่าอะไรครับ
เออเป็นเรียกอัฐิเนาะหรือกระดูกของพระนเรศวร
อัฐิหรือกระดูกไม่ได้สวน
ครับ
สร้างเป็นเป็นหลักฐานไว้ว่า สมัยก่อนมีจริงท่านผู้ชมได้ชมภาพที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาสายตาท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในสมัยยุคโบราณ
ครับครั้งนั้นกว่าปีมาแล้ว
สี่ร้อยกว่าปีจนมาถึงวันนี้นี่ก็เป็นเหตุผลที่เรามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวมาชมกันที่ไหนนะตรงนี้
เขาเรียกว่าพระสถูปพระนเรศวรนะฮะอยู่ที่เมืองงายเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนจากไปสำหรับวันนี้ขอฝากรายการท่องไปกับสิทธิ์ครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหน
ครับเราก็จะนำสิ่งที่ดีๆ
ที่ดีๆมาสู่ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ชมกันนะครับ
ตามพวกเราไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ